เจ็ดสิบล้านคนยังรอได้ ทั้งที่อึดอัดทรมานเจ็บปวดทุกอย่างเรายังรอได้ แล้วท่านในฐานะ เป็นบุคคลวุฒิภาวะที่สูงและเป็นบุคคลที่เขาเรียกว่าสวสูงอายุท่านก็ควรรออีกสี่ปีได้ไหมครับนี่คือการตั้งคำถามเพื่อให้ประเทศนี้เดินไปสู่ประชาธิปไตยขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวถ้างั้นเดี๋ยวรอคุณศรีสุวรรณผมมีคำถามที่อยากถามคุณศรีสุวรรณนะครับไปรอครับ
แม้แม้ว่าคุณศรีสุวรรณจะเลื่อนเวลาก็ตามใช่ไหมคะ
ก็ไม่เป็นไรครับไหนๆมาจากบุรีรัมย์เดินทางมาหลายร้อยกิโลนะครับผมอยากคุยกับคุณศรีสุวรรณเมื่อสื่อไม่มีโอกาสไม่เปิดโอกาสให้ผมคุยไม่มีใครกล้าเชิญผมกับคุณศรีสุวรรณไปล่าสุดผมไปเวิร์คพอยต์บอกติดต่อคุณศรีสุวรรณไม่ได้ผมนี่มันยังไงไม่มีใครอยากคุยกับผมผมมันขี้เหร่หรือมันอะไรนักหนาทนายตั้มสิทธาเบี้ยบังเกิดก็ไม่กล้าคุยกับผมไม่มีใครเชิญน่ะมันเป็นอะไรนักหนา
ถ้าเจอคุณศรีสุวรรณจะคุยเรื่องอะไร
จะถามว่า ประโยชน์ที่คุณได้คืออะไรผมกับคุณศรีสุวรรณเนี่ยนะครับคือคนที่เป็นต้นนะครับความขัดแย้งแสดงออกทางการเมืองต่างกันผมไปยื่นคัดค้านคุณศรีสุวรรณไม่ใช่ครั้งนี้ครั้งแรกครั้งนี้ครั้งที่สี่ที่ห้าแล้วครั้งแรกสี่แยกปากหวานใช่ไหมคุณเดี่ยวอุดมโดม
หิวแสงอ่ะทั้งที่ผมไม่อยากมีแสง ผมอยากเป็นคนธรรมดา แต่ก็พาให้ผมมีแสงไปด้วยก็ขอขอบคุณส่วนหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวก็ให้สัมภาษณ์พร้อมกับท่านนายอั๋นนะครับ
พิธาจะได้เป็นนายกไหม
ส่วนตัวผมผมสนับสนับสนุนอยู่แล้วนะครับ ผมต้องการว่าผมพูดทุกครั้งว่าประเทศนี้เป็นของคนรุ่นใหม่ส่วนคนรุ่นเก่าๆหกสิบกว่าเหมือนผมอ่ะ ไม่ต้องไปคาดหวังเลย ไปพิจารณาว่าเราจะไปเผาศพกันอยู่วัดไหนดีกว่าเพราะเราอายุมากแล้วนึกออกยัง ปล่อยคนรุ่นใหม่เขา
เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมเพียงลำพังผมทำไม่ได้ เสื้อแดงนะครับมายื่นคัดค้านกรณีที่คุณศรีสุวรรณจันยาและบุคคลอื่นๆนะครับมายื่นคำร้องต่อประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับเพื่อให้สอบข้อเท็จจริงนำสู่นะครับการพิจารณายุบพรรคก้าวไกลและหกพรรค ก็กรณีดังกล่าวเนี่ยนะครับทุกท่านครับผมมองว่าคุณศรีสุวรรณนะครับมองว่าพฤติการที่ วันที่ไปทานข้าวกันวันที่สิบเจ็ดพฤษภาที่ผ่านมาเนี่ยคุณศรีสุวรรณบอกว่าเป็นการยินยอมให้บุคคลภายนอกเข้าร่วมในการประชุมเพื่อจัดตั้งทั้งหลาย นะครับโดยคำนึงถึงประโยชน์ของชาติบ้านเมือง ตอนนี้เสียหายหนักมาก นะครับหวังเป็นอย่างยิ่งกกต.นะครับจะพิจารณาทุกเรื่องร้องเรียนนะครับยึดหลักผลประโยชน์ของประชาชนเป็นที่ที่ตั้งครับขอบคุณครับ
วันนี้ดูแล้วหัวใจสำคัญนะคะตอนนี้มันมีการยื่นร้องกันเยอะเนี่ยค่ะคาดหวังการทำหน้าที่ของกกตมากน้อยขนาดไหน
คืออย่างนี้นะครับผมไม่ได้ให้ความสำคัญกับคุณศรีสุวรรณหรือใครเลยนะครับความจริงอ่ะนะครับแต่ว่าเมื่อมันเป็นประเด็นเข้ามาในการร้องเรียนมันทำให้เกิดกระบวนการที่มันอาจจะชะงักผมจึงมาร้องนะครับต่อกกตเนี่ยนะครับถ้าขอไปร้องหน่วยงานอื่นไปศาลผมก็อาจจะนะครับมีคำแถลงไปถึงศาลผมเห็นว่าเรื่องราวที่ร้องทั้งหมดเนี่ยนะครับเป็นเรื่องที่มันไร้สาระประการสำคัญทำให้เกิดความแตกแยก ขึ้นในสังคม นะครับไม่อยากเห็นลุงศักดิ์สองสามเกิดขึ้นนะครับผมเองในฐานะเป็นพี่น้องประชาชนในฐานะเป็นตัวแทนที่เห็นต่างกับคุณศรีสุวรรณ นะครับแล้วก็ลุงศักดิ์เองนะครับเขาก็เห็นต่างกับกรณีของคุณศรีสุวรรณเพียงแต่ว่าใช้วิธีการคนละอย่างกับผมนะครับความจริงแล้วเรามีพี่น้องผู้รักประชาธิปไตยจากจังหวัดมหาสารคามและจังหวัด ภาคตะวันออกเฉียงเหนือประมาณสักสามสิบสี่สิบคนแต่ว่ามาไม่ทันนะครับ
ผมจากบุรีรัมย์มานะครับ เพิ่งมาถึงเมื่อกี้แล้วมานัดหมายกันนะครับ เพราะความที่ว่าเราต้องการให้มีคำว่าประชาธิปไตย เรารอมาเก้าปีครบวันนี้เก้าปี ก็ขอความอนุเคราะห์ไม่ว่าวุฒิสภาไม่ว่ากกต.ท่านจะคิด
ที่เกี่ยวกับการยุบพรรคก้าวไกลยุบพรรค ไทยรักษาชาติแล้วก็คำวินิจฉัยที่เกี่ยวกับการที่ท่านได้โปรดวินิจฉัยไว้เกี่ยวกับการกระทำการต่างๆในช่วงของ การเดินขบวนของ ของผู้ที่มีความประสงค์ที่จะต่อต้านหรือจะดำเนินการเกี่ยวกับกฎหมายกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสองเป็นสำคัญนะครับ
วันนี้วันนี้สรุปคือขออะไรอะคะ
ในวันนี้จึงได้นำ ผลคำวินิจฉัยที่ศาลท่านได้วินิจฉัยชี้แนะไว้ กำหนดไว้เป็นมาตรฐานซึ่งจะต้องมีผลผูกพันกับองค์กรอิสระหน่วยงานต่างๆทุกหน่วยงาน คำวินิจฉัยนี้ จึงผูกพัน องค์องค์คาพยพต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการเมืองทั้งหมด โดยเฉพาะการกระทำที่ผมได้พบเห็นแล้วก็คือว่าการที่พรรคก้าวไกลดำเนินการที่จะให้มีการแก้ไข ซึ่งการแก้ไขที่ได้กล่าวอ้างนั้น ได้ถูกกำหนดขึ้นเป็นนโยบายของพรรค ถูก พูดถึงทั้งในตัวผู้สมัครรับเลือกตั้งในปีหกหก และทั้ง ท่านพิธา ลิ้มเจริญรัตน์ซึ่งท่านเป็นหัวหน้าพรรคเองท่านก็ได้พูดถึง นโยบายและแนวทางของท่านไว้ การดำเนินการต่างๆนั้นก็ยังไม่สุดไม่สิไม่เสร็จสิ้นสุดสิ้นลงก็ยังมีแผนการดำเนินงานที่จะต่อเนื่องไปเป็นระยะยาว ซึ่งผมก็เห็นว่า อาจเข้าข่าย ตามคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญที่ได้กล่าวถึงนั้น ว่า ตกต้องเข้าลักษณะเข้าลักษณะ ที่จะเป็นการยกเลิกหรือเป็นการแก้ไข อันจะมีผลทำให้เข้าลักษณะเป็นการเซาะกร่อนบ่อนทำลาย ทำให้ด้อยค่าทำให้สถานะ ของสถาบัน เสื่อมสูญลงหรือต้องสูญเสีย ต้องเสียหาย หรือได้รับความกระทบกระเทือน ซึ่งสถาบันหลักของชาติที่กล่าวถึงนั้น เป็นสถาบันหลักที่จะแยกออกจากกันไม่ได้ ดังนั้นผมจึงเห็นว่าเมื่อลักษณะการ